ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีครับพ่อบอมจาก yimyam TV นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่พ่อบอมจะมาประกอบปืนฉีดน้ำนะครับติดรถเอาไว้เล่นสงกรานต์ปีนี้นะครับปีนี้นะครับก็คือเท่าที่เคยเห็นนะฮะถ้าหากน้องๆเคยเห็นนะครับในคลิปวิดีโอนะตาม YouTube ทั่วไปนะครับมันจะมีแบบว่าคนที่เขาใช้รถเก๋งและอยากเล่นน้ำ นะครับก็คือจะมีตัวนี้นะครับสามารถเล่นน้ำได้และเราไม่เปียกนะครับเราอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวพ่อบอมจะมาประกอบกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะนี่แบบแรกนะครับมีตัวนี้นะครับโอจะเอาไว้ติดหน้ารถนะครับ นี่ อันตรงนี้นะครับเดี๋ยวพ่อบอมจะลองใส่ดูก่อนนะว่าทุกอย่างมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อน้ำนะครับนี่คือน้ำนะครับมีสายยาง นี่คือจะเป็นตัวที่ใส่น้ำฮะแล้วก็พ่อบอมล้างให้มันแบบใส่หนักๆเข้าไปข้างใต้ถังน้ำนะครับ ใส่สาย คือมันจะดูดน้ำตรงนี้ มันดูดอันนี้พ่อบอมจะลองให้ดูก่อนนะเดี๋ยวกะว่าจะต่อ เราพกน้ำไว้หลังรถ แล้วต่อน้ำมาด้านหน้านะครับ และตัวนี้ก็ เหมือนกัน ก็คือ ให้ปั๊มดูดน้ำจากนี่ ให้ไปออกตรงนี้นะครับ ตอนนี้พ่อบอมประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ลองกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
อยากบังคับอยากบังคับ
ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวพ่อเปิดลองดูก่อน
เปิด เสียงระบัง
นี่ อันนี้นะครับก็เป็นรีโมทบังคับเครื่องบินนะครับ
พยายาม
และนี่นะครับมันจะเป็นเหมือนซ้ายขวานี่นะ นี่นะครับนู่นนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นลงขึ้นลง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดปั๊ม ตัวนี้แล้วน้ำมันจะดูดเข้าไปนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวก่อน ฉีดน้ำไปแล้ว นี่ เดี๋ยว บังคับได้ไหม
อย่ามาข้างหลังนะอย่ามาข้างหลังนะ
อย่ามาข้างหลังสิหนูย้ำ
หนูแย้มบังคับเอง
นี่น้ำแรงเหมือนกันนะ
หนูแย้มบังคับเองนะคะตอนนี้
โอ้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 หนูแย้ม ไม่เอาเขาบังคับนิดเดียวเขาบังคับแค่นี้ค่ะ เห็นไหมหนูยิ้มอยากเล่นไหมมาดูนี่ เดี๋ยวให้หนูยิ้มเล่นมา
ให้แยมก่อนให้แยมก่อน
ก็หนูแย้มบังคับให้นิดเดียวสิลูกบังคับนิดเดียว บังคับซ้ายขวาไปแค่นั้นแหละ เห็นไหมบังคับเยอะเกินไง ดิ้นไปดิ้นมานิดเดียวพอ ขยับดิ้นเลย
ขอเล่นหน่อย
ได้แค่นี้ค่ะได้แค่นี้เห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน
ฮะ
ขอเล่นหน่อย
หนูยิ้มบ้างให้หนูยิ้มบ้างให้หนูยิ้มบ้าง หนูยิ้มบังคับ
ได้ไหม
ตรงนี้ค่ะบังคับตรงนี้ เห็นไหมอันนี้คือบังคับ ฉีดขึ้นบนลงล่าง
เดี๋ยว
อันนี้ซ้ายขวา
ซ้ายขวาขึ้นลงตรงไหน
นี่ไงขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้
อ่า
ขึ้นลงตรงนี้
เขาจะเล่นตรง
โอเคครับผมอันนี้ก็คือประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อบอมจะต่อนะครับต่อน้ำยกน้ำยกอะไรแล้วก็ต่อไปในรถนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปวางไว้ข้างหน้ารถนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราติดตามนะครับว่าเดี๋ยวถ้าหากเราไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วโดยการอยู่ในรถแล้วก็เล่นปืนฉีดน้ำนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผู้คนที่เล่นน้ำกันอยู่เนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างรอติดตามชมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พ่อบอมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ
Came rolling home. This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.